ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันที่สนามยิงปืนหนองกระจงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ เวลาเรามาที่หนองกระจงเราก็จะมีอะไรใหม่ๆมานำเสนอให้ เพื่อนๆ ได้เห็นได้ศึกษาครับผมครับ ช่วงนี้ ปืนยาวลูเกอร์ก็จะมีออกเป็นซีรีส์ใหม่ออกมาครับ เป็น พวกลูเกอร์อเมริกันครับผมซึ่งวันนี้ก็จะมาแนะนำเป็นตัว Range รุ่น Range AR Style นะครับ ครับ ทีนี้เนี่ย ลูเกอร์ก็จะออกมารุ่น หน้าตาคล้ายๆกันก็มีอยู่ 2 รุ่นครับ คือจะเป็นรุ่นที่ใช้ระบุข้างลำกล้องว่า ขนาด .223 ครับ รุ่นนั้นก็จะเป็นชื่อเรียกย่อย อีกชื่อหนึ่งครับผม ส่วนตัวที่จะมาแนะนำวันนี้ก็จะเป็นรุ่น Range AR Style ครับผมครับเราก็จะมาดูแกะกล่องของใหม่ที่เพิ่ง มาได้นะครับเรามาลองดูว่า ลูเกอร์เขาให้อะไรมาบ้าง ครับ ก็ กล่องที่มาก็เป็นกล่องกระดาษเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นกล่องกระดาษหมดนะครับ ยกเว้นแต่พวกปืน custom ถึงจะมีกล่องแบบ พลาสติกมาให้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นราคาประหยัดของลูเกอร์เองนะครับ ก็ เรามาดูที่ตัวปืนนิดนึงก่อนครับ ครับ ส่วนตัวปืนก็จะเป็น ใส่ถุงกันความชื้นนิดหน่อยครับ ใส่ถุงกันความชื้นนิดหน่อยครับ ก็จะมีตัวปืนมาเปล่าๆครับ แล้วก็จะ ด้านในนี้ก็จะมี คู่มือของปืนลูเกอร์นะครับ เป็นคู่มือที่เราเห็นอยู่ ไม่ว่าจะซื้อ ขนาด .22 หรือ ปืนยาวไรเฟิลแบบนี้ก็จะมีคู่มือลักษณะนี้อยู่ ก็จะเป็นคู่มือตามรุ่นของ ตัวปืนมาให้ครับผม ก็สำหรับอเมริกันเนี่ยตัวนี้ก็จะมี 2 รุ่นก็คือเป็นรุ่น standard กับรุ่น compact ครับ ตัวที่เราได้มารีวิววันนี้ก็จะเป็นรุ่น compact ลำกล้อง ระบุไว้ว่า 16.1 นิ้วครับ แล้วก็ ครบรอบเกลียวก็จะเป็น1:8ครับผมครับ ตัวนอกจากตัวปืนแล้วก็ให้ magazine แบบ5นัดมาให้ ขออภัยตัวนี้น่าจะเป็นแม็ก10นัด ครับก็จะเป็นแม็ก AR Style เป็นของยี่ห้อ Magpul ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ Magpul นะครับ ให้ magazine มา1อันครับส่วนในกล่องนี้ คืออะไรเอ่ย โอ้ กล่องนี้ก็จะเป็น ลูกเลื่อนตัวลูกเลื่อนจะใส่กล่องกระดาษมาให้ครับ แล้วก็นอกจากลูกเลื่อนแล้วก็ยังมี เอกลักษณ์ กุญแจล็อกของลูเกอร์เองครับ ครับ ตัวลูกเลื่อนสำหรับ รุ่น Ranch กระบอกนี้ ตัวปืนก็ โครงด้ามครับผมตัวสต็อกเนี่ยจะเป็นโพลิเมอร์ครับแล้วก็ ตัว body ตัวกระโหลกตัวลำกล้องอะไรก็จะเป็นเหล็กรมดำ ติดฐานราง Picatinny มาให้เรียบร้อยเลยนะครับเราก็ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่ม ครับ ก็ตัวนี้ที่เขาเรียก AR Style เพราะว่าใช้ magazine ตัว magazine เนี่ยจะเป็น magazine รุ่นที่ใช้กับ พวก AR15 ได้ครับ ก็จะมีตัวนี้เป็นที่ เป็นตัวปิด ด้านหน้าไว้ครับ เวลาบรรจุกระสุนก็ กดลงไปตรงๆครับ AR Style ก็คือแม็กตัวนี้ก็คือใช้แม็ก ร่วมกับพวกปืน AR ได้หมดปุ่มปลดแม็กก็จะเป็น แบบเดียวกันครับ กดตรงนี้ออกไปแล้วก็ดึงออกมาได้ฮะ ครับ แล้วก็ด้วยว่า ปืนตัวนี้ โดยส่วนใหญ่ปืนยาวเขาจะ แกะ เลขทะเบียนในบ้านเราเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะตอกไว้ที่ โครงพันท้ายแต่ว่าด้วยปืนกระบอกนี้เป็นโพลิเมอร์ ก็จะมี2จุดที่เขานิยมทำกันก็คือ ตอกเลขไว้ที่โครงปืนหรือไม่นั้นก็ ไว้ที่ลูกเลื่อนครับรุ่นนี้ที่ได้มาก็จะ ตอกเลขทะเบียนใช้เป็น เลเซอร์ที่ตรงตัวลูกเลื่อนเองครับ ก็ตัวปืนก็มาเรียบๆเรียบๆแบบนี้เลยครับ ลักษณะ ก็จะมีลักษณะตัวไกเนี่ยก็จะ เป็น ไก สมัยนิยมครับมีตัว safety ที่ลิ้นหน้าไกอีกจุดหนึ่งครับ ก็ ส่วน ส่วน safe ของระบบก็จะอยู่บนคอปืนครับ ก็กดลงมาก็จะเป็น safe นะครับ จังหวะ safe ก็คือล็อกตัวไกเลย เรา feeling เรารู้สึกได้ พอเรากดที่ไฟเนี่ยไกจะขยับได้นิดหนึ่งครับ ก็ ส่วนตัวปลดลูกเลื่อนเนี่ยจะอยู่ด้านนี้ นะฮะอยู่ด้านนี้ ลักษณะก็คล้ายๆพวก ปืน CZ 457 ครับ ก็จะ แต่ว่า ตัว สปริงจะออกแบบมาค่อนข้างแข็งนิดนึงครับทำให้ คิดว่า น่าจะหล่นยาก ครับ อันนี้เราลองประกอบเข้าไปนิดนึงครับ ลักษณะ ตัวก้านลูกเลื่อนนะครับ เวลาจะปลดก็กดดึงออกมา ครับ อีกจุดหนึ่งที่เรา จะมาดูกันก็คือ ตัวนี้จะมีเกลียวตรงปลายลำกล้องนิดนึงครับ ก็คือเป็นเกลียว ขนาดมาตรฐานเศษ1/2คูณ28 นิ้วของทางอเมริกันครับ ก็เราก็สามารถใส่ปลอกลดแสง muzzle brake ที่เป็นเกลียวนี้ได้ครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะมาติดกล้องแล้วเรามาดู นิดนึงว่า เราจะ นอกจากจะติดกล้องแล้วเราจะเสริม ด้วย muzzle brake ตัวหนึ่งครับ แล้วก็เรามาดู action การยิงผลการยิงกันดูนิดนึงว่า ปืนตัวนี้จะเป็นไง แต่ว่าโดยที่เห็นคร่าวๆ ปืนลำกล้องขนาดสั้นๆแบบนี้ ค่อนข้างคล่องตัวครับ แล้วก็น้ำหนักเบาไม่เป็นภาระกับ ผู้ยิงเท่าไหร่ แล้วก็ขนาดด้วยขนาดกระสุน 5.56 เนี่ย ก็ไม่มีแรง recoil มากนักสำหรับผู้หญิงก็ยิงได้สบายๆครับ เดี๋ยวติดตามชมตอนทดสอบอีกทีนะครับ ตัวนี้วันนี้เราจะใช้กล้องของ Vortex รุ่น Laser HD ครับ 4.5 ถึง 22 เท่าครับ หน้าเลนส์50 มิลครับ ก็ส่วน ทีแรกนึกว่าจะติด Muzzle Brake พอดี ไม่ได้เตรียม อุปกรณ์หนุนหรืออุปกรณ์เอาไว้แต่งมา เวลาขัน Muzzle Brake เข้าไปมันก็เลย ไม่พอดีรอบ ของเขาก็เลย ยังไม่ใส่ครับผมครับ เอาไว้รอบหน้าค่อยใส่มาแล้วก็ เรามาดูผลอีกทีหนึ่งเดี๋ยวก็จะ ขอยิง ทดสอบศูนย์นิดนึงก่อนที่ระยะ100 เมตรนะครับ ครับ เท่าที่ยิง feeling การยิงเนี่ย recoil ก็ไม่รุนแรงเท่าไหร่ครับผมนุ่มนวลดีเพราะว่าเป็นขนาด.223 จริงๆ muzzle brake เนี่ยแทบจะ ไม่จำเป็นเลยครับเพียงแต่ว่า บางทีเราก็อาจจะช่วยลดแก๊สท้ายกระสุนนิดหน่อยครับแล้วก็ ลดแสงด้านหน้าครับ ถ้ายิงในแสงน้อยๆ ลูกไฟมันก็ จะค่อนข้างใหญ่ ครับ ก็ feeling การยิงก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ไกล ไกลเดิมๆเลย ก็ถือว่าไม่เลวร้ายนะครับ ยิงเข้าที่ ดูจากกล้องอ่ะใช้กระสุนขนาด น้ำหนักหัว 62 เกรนอ่ะก็เป็นลูกทั่วๆไปครับผมครับ ก็ได้กลุ่มดูแล้วดูจากกล้องนะฮะได้กลุ่มสักประมาณนิ้วเศษๆเท่านั้นเองครับครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูผลที่หน้าเป้าอีกนิดหนึ่งครับแล้วก็ ปรับศูนย์อีกสักหน่อยครับผมเดี๋ยวเรามาเทสอีกสัก 2-3 กลุ่มครับผมครับ ครับก็ หลังจาก ตั้งกล้องตั้งศูนย์คร่าวๆแล้วเราก็ เข้ามาเราก็ลองยิงดูครับก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าเป้าที่ระยะ100 เมตรนะครับครับผม ก็ อันนี้จะเป็นลูกกระสุน ทั่ว 5.56 ทั่วๆไปนะครับครับก็น้ำหนักหัวกระสุน 62 เกรนก็จะได้ กลุ่ม 3 นัดที่อยู่ตรงนี้ครับ ครับก็ลูกนี้ กระโดดมานัดหนึ่งน่าจะเป็นนัดที่2ครับแล้วนัดที่3ก็จะเป็นนัดนี้ครับ3 นัดส่วนอีกฝั่งหนึ่ง ครับผมอีกฝั่งหนึ่งจะเป็น ลูกกระสุนของ เซเลอร์เบลลอตนะครับ เป็นกระสุนของเซเลอร์เบลลอตก็เป็นรุ่น เป็นลูกกระสุนรุ่นหัวหนักจะเป็นแต่ว่าตัวนี้จะเป็น ระบุข้างกล่องว่าเป็น.223ครับ ก็ได้กลุ่มกระสุนที่ประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นซับ MOA อยู่ครับ ก็ถือว่าตัวหัวหนักเนี่ยก็ยังเหมาะกับ เกลียว1:8อยู่ครับผมครับ ก็ยินดีกับ เจ้าของปืนด้วยครับ ที่ได้ปืนที่แบบอันนี้ขนาด น้ำหนักไกลเลยพวกนี้เลยยังไม่ได้ปรับเลยนะครับ ก็ยิงแบบเดิมๆแกะกล่องมาแล้วก็ ทำความสะอาดลำกล้องติดกล้องยิงเลย ก็ได้กลุ่มเป็นได้ผลที่เป็นที่น่าพอใจครับ
ฝืนเบาต้องยืนยิงใช่ไหม เป็นไง
ดีดไม่แรงครับตัวนี้แล้วก็น้ำหนักปืนค่อนข้างเบา ยิงง่ายครับ
ก็สำหรับเจ้ากล้อง Laser HD LST ตัวนี้นะครับ พูดจริงๆผมว่ามันถูกโฉลกกับผมนะ คือข้อหนึ่งเนี่ยผมไม่ค่อยชอบกล้องส่วนตัวนะคนขายกล้องยังไม่ชอบกล้องมันมีปุ่มแบบเทอะทะครับ อันเนี้ยจริงๆเนี่ยมันก็ ผมว่ามันตอบโจทย์ทั้งชาว hunting แล้วก็อยากจะแอบ tactical ได้ครับ กล่าวคืออย่างปุ่มปรับข้างเนี่ยข้อหนึ่งไม่ใช่ปุ่มปรับไวนะครับ มันจะมีฝาปิดให้ เพราะตามหลักจริงๆเนี่ยถ้าเราปรับศูนย์ได้ระดับแล้วเนี่ยปกติผมก็จะไม่ยุ่งกับการปรับซ้ายขวา ผมจะใช้เส้นเล็งในการ compensate ลมเอานะครับผม ส่วนปุ่มปรับด้านบนเนี่ยก็คือใช้วิธียกขึ้นแล้วก็หมุนนะครับ ก็การหมุนปุ่มก็ smooth ดีนะครับผม อีกข้างนึงเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม parallax นะครับ แล้วก็ ข้างบนเนี่ยเป็นไฟนี่เป็นระบบกดเอานะครับ กดปรับเอา บางคนก็ติว่าระบบกดเนี่ยมันอาจจะแบบสู้แบบ หมุนเอาไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ผมรู้ผมใช้ผมก็ชอบดีนะครับ ก็ระยะยาวไม่รู้เป็นไง แต่ว่าที่ลองกดดูก็ผมว่าใช้งานคล่องตัวดี ตัวนี้เนี่ย ทำในญี่ปุ่นนะครับเป็นญี่ปุ่นเลนส์ก็ผมว่าใสเลยเรียกว่ายิงตัวนี้แล้วไปดูกล้องตัวอื่นรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ตามันมัวมัวผมว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ มากเลยตัวหนึ่งครับสำหรับคนที่อยากจะหากล้องมา ติดให้ดูเรียบเหมือน hunting ก็ได้ แต่ว่าจะมายิงปรับหลายระยะเนี่ยก็ไม่ขัดเขินเลยครับ ใช้งานได้เต็มที่ครับผมเส้นเล็งก็เป็นเส้นเล็งทรงต้นไม้นะครับ ก็เราสามารถจะยิงเผื่อระยะ ยิงเผื่อลมได้เลยนะครับผม แจ๋ว